แมงจีนูนยักษ์ตัวละหนึ่งบาทจ้า โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าจริงๆค่ะ วันนี้เราจะพามาทอดแมงจีนูนยักษ์นะจ๊ะ ไม่ต้องรอช้าจ้ะ ไปถึงจับต้มน้ำเลยนะคะ น้ำนี้ใส่เกลือเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้มให้เขาสุกก่อนเวลาทอดนะคะ เนื้อเขาจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้สุกอย่างทั่วถึงนะคะ พอหลังจากที่เราตักออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำค่ะ อีกประมาณสักสองรอบนะคะ เพื่อจะให้ตัวเขาเย็นนะคะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะมาแกะปีกเขาออกค่ะ ปีกแรกก็คือปีกแข็งๆเลย มันกินไม่ได้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปีกที่สองคือเป็นปีกใบพัดเขานะคะ เวลาเราไม่เอาออกเวลากินน่าจะลำบากนะคะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากนะคะ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ คือเป็นเรื่องที่แบบว่าอะไรที่ของไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเจอในรูปแบบนี้นะคะ เราตัดปีกตัดอะไรเขาออกให้หมดก่อนนะคะ เราถึงจะนำเขาไปคั่วแล้วก็ไปทอดนะคะ อันนี้นะคะ คนพื้นที่เขาเก็บขายในราคาตัวละหนึ่งบาทค่ะทุกคน ถ้าซื้อประมาณ ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัวก็คือราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท แต่ถ้าซื้อในปริมาณที่ หนึ่งร้อย ตัวขึ้นไปนะคะ เขาจะแถมเรา สิบ ตัวค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ตัวในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งเป็นของหากินยาก หากินตามฤดูกาลค่ะ คนที่ระยองอะค่ะ เขาจะรู้ดีเป็นช่วงเวลาที่เขาออก ช่วงเวลาที่เขาจะมาให้เราเก็บเขากินนะคะ อันนี้เราก็เอาไปคั่วจ้า เดี๋ยวตั้งกระทะก่อนนะคะ การคั่วเนี่ยนะคะ จะทำให้หนึ่งก็คือน้ำมันจะไม่กระเด็นใส่เรา เพราะว่ามันจะมีน้ำที่ตกค้างหลังจากที่เราล้างหรือว่าเราต้มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการคั่วก็จะทำให้ตัวเขาแห้งขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้แห้งถึงขนาดเข้าเนื้อเนาะ แต่ว่าแห้งแค่ไม่ให้น้ำมันกระเด็นมากเกินไปนะคะ พอเราคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักออกมาพักไว้ให้เขาเย็นก่อนจ้า นี่เลย ตักแบบนี้ หลังจากพักไว้ให้เย็นนะคะ เราก็เตรียมกระทะเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อน ไม่ต้องรอช้าจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วบรรเลงเลยจ้า นี่ค่ะ ทอดนะคะ ให้เขากรอบทั้งขาหัวนะคะ เวลากินจะได้กินง่ายๆ แต่ว่าเนื้อตรงตัวเนี่ยนะคะ ยังมีความนุ่มมันอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็ทอดไปจนกรอบเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวเขาใหญ่มากกระทะเดียวทอดไม่เพียงพอจ้า ทอดอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคนกินของเราก็เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ พอหลังจากทอดเสร็จนะคะ สิ่งที่เราจะทำสิ่งต่อไปก็คือเอาไปคลุก อันนี้เราจำเป็นต้องคลุกในกระทะนะคะ เพราะว่าถาดมันหก ใส่ซอสภูเขาทอง แล้วก็ใส่รสดีเข้าไปนะคะ ให้เขามีรสชาติ เนื่องจากว่าที่บ้านนะคะทานเค็ม ก็เลยจะต้องใส่ทั้งสองอย่างเลยเห็นไหมคะ ใส่ทั้งรสดีใส่ทั้งซอสภูเขาทองเลย เดี๋ยวเรียกคนมาช่วยชิมก่อนนะคะ หนูลองยาของเราค่ะ เดี๋ยวลองให้ชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ชิมแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ดูทำหน้าค่ะ แมงจีนูนยักษ์ตัวละหนึ่งบาทจ้านะคะ เลิศสแมนแตนมากหันหน้ามา ยังไม่ยอมจะหันนะคะ ก็คือกำลัง รู้สึกของรสชาติอยู่นะคะ เอาไปให้คุณย่าลองดีกว่า
ชิมก่อนชิมก่อน
ลายนี้ของเขาเจ๋งมาดูฟังเสียงสดกันค่ะ
ถ้ามันเค็มแล้วก็ไม่ต้องใส่
เสียงสดพร้อมบรรยากาศการกินกันจ้า มาเป็นนาทีแห่งความสุขแล้วขอบทุกขอบพระคุณทุกคนนะคะ
อืม
ที่ติดตามชมจนจบคลิปเลยค่ะ
เค็ม
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หรือตั้งใส่ในกระทะ
ไปหนูเอาไปใส่กระทะแล้วคลุก
เออคลุกในกระทะ
ทอดเสร็จแล้วก็ กินแล้วเป็นไง
อืม
เออคืออะไร
มันมันเค็มนิดหนึ่ง
มันมันเค็มนิดนึง ย่าทำไมไม่คลุกไปเลยล่ะ
ก็คลุกเขาสินะ
ก็คลุกดิ